ณ โรงเรียนบ้านเด่นสำโรง จังหวัดอุตรดิตถ์ คณะครูจำนวน 6 ท่าน พร้อมด้วยนักเรียนจำนวน 45 คน ได้เข้าร่วมโครงการห้องเรียนต้นแบบ รักบวร รักศีล 5 Thailand 4.0 โดยเป็นความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 1 และศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์ร่วมกับโรงเรียนบ้านเด่นสำโรง เพื่อต้องการฝึกฝนอบรมนักเรียนให้เป็นคนเก่งและดีที่มีความรู้ควบคู่กับศีลธรรม โดยผ่านการฝึก 7 บทฝึกนำไปสู่การปฏิบัติจริง และร่วมกิจกรรมนันทนาการ นอกจากนี้ยังได้ร่วมการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ก่อนที่จะได้เข้าฐานเรียนรู้ห้องเรียนต้นแบบ 7 บทฝึกจำนวน 6 ฐาน ประกอบด้วยฐานที่ 1 การเดิน ฐานที่ 2 การถอดการวางรองเท้า ฐานที่ 3 การทำความเคารพปฏิสันถาน ฐานที่ 4 การทำความสะอาดโต๊ะ เก้าอี้ ฐานที่ 5 การจัดระเบียบสิ่งของ และฐานที่ 6 การนั่งสมาธิ ในการนี้ทีมงานยังได้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ซักถามข้อสงสัยจากการอบรมในครั้งนี้ค่ะ สำหรับหลักสูตรของโครงการมุ่งเน้นให้นักเรียนพัฒนากระบวนการคิด และการปฏิบัติผ่านกิจวัตรการเดินอย่างถูกหลักวิชา เพื่อพัฒนานิสัยให้มีความสุภาพ รู้กาลเทศะ การถอดและการวางรองเท้า เพื่อพัฒนานิสัยรักความเป็นระเบียบและมีจิตสาธารณะ การแสดงความเคารพปฏิสันถานครู เพื่อพัฒนาจิตสำนึกเรื่องพระคุณครู การทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ เพื่อพัฒนานิสัยรักความสะอาด การจัดระเบียบสิ่งของเครื่องใช้ เพื่อพัฒนานิสัยรักการจัดระเบียบ การนั่งสมาธิเพื่อพัฒนานิสัยรักการนั่งสมาธิ และการสวดมนต์เพื่อฝึกสมาธิผ่านการสวดมนต์เป็นต้นค่ะ